หนูนงนภาเนี่ยเขาช่วยแกไว้แท้ๆแต่แกเนี่ยยังกล้าตบเธออีกเหรอ
คุณน้าคะ เมื่อกี้เนี่ยหนูเป็นคนโทรหาพ่อบ้านนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นไอ้พวกมันคงสินเชื่อมันคงไม่ยอมออมมือหรอกค่ะ จนป่านนี้คุณน้ายังเชื่อมันอีกเหรอ
อ๋อ เมื่อกี้เธอโทรหาพ่อบ้านชู้ของเธอสินะ <laughs> แล้วไหนบอกว่าไม่มีอะไร พ่อของฉันเนี่ยซื้อมั่นคงสินเชื่อไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วละ ก็แค่คนข้างล่างอะยังไม่รู้เรื่องเฉยๆ
ที่แท้เธอก็สวมเขาให้ฉันตั้งนานแล้วใช่ไหม
คุณอาจ ฉันไม่ได้ทำนะคุณอาจฉันถูกใส่ร้ายอะคุณอาจ
นางแพทย์สยาพูดจาเหลวไหลนี่แกยังกล้าสงสัยหนูนงนภาอีกเหรอเนี่ย
ฉันน่ะ เป็นถึงคุณหนูอัครการกุ๊ก จะไปกู้เงินนอกระบบทำไมพาเด็กนอกคอกในท้องของเธอเนี่ยใส่หัวออกไปจากบ้านโชติจรัญเลยนะ พี่อรรถพลคะคิดว่าใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ นางแพทย์สยา ใส่หัวออกไป
ฉันท้องลูกของคุณอยู่นะ
หนังแพทย์สยา คนอย่างแกเนี่ยไม่คู่ควรท้องกับคนในตระกูลของพวกเราหรอก พาลูกในท้องนอกคอกของแกเนี่ยออกไปเลย เดี๋ยวจะทำให้หลานรักของฉันเนี่ย ตกใจ
อะไรนะ นี่เธอท้องเหรอ คุณอาจมันหมายความว่าไงคะคุณอาจ
ใช่ นงนภาเนี่ย ท้องลูกของเราอยู่
ของเด็กพวกนั้นน่ะ <laughs> พี่อรรถพลน่ะเขาซื้อให้ลูกของเราไม่ใช่ลูกนอกคอกของเธอ ไม่คู่ควรหรอกนะ
FlexTV, an exciting world of trending dramas.